เป็นประธานในพิธียกเสาเอก
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเครื่องปั่น ประดิษฐ์เองนะครับ เครื่องปั่นไอติมแท่งนะครับ ไอติมหลอดนะครับ เราจะมาดูกันนั้นได้ผลไหมนะครับ เราทำที่ ของที่มีอยู่นะครับ ของที่เหลือใช้นะครับ เราก็มาดัดแปลงใส่ เราลองดูว่าใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองต่อพงต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไฟเรียบร้อย แล้วเราจะมาลองกันนะครับ อันนี้เปิด ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ หมุน อันนี้รอบช้านะครับ มีรอบช้านะครับ